150 ปีชาตกาลพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานี เสนอสารคดีบูชาธรรม ตามรอยพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต
ตอนที่ 6 หลวงปู่มั่นเริ่มเป็นที่รู้จัก หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เริ่มเป็นที่รู้จักจากการปฏิบัติศึกษาธรรม เนื่องจากหลวงปู่มั่นเป็นผู้ที่มีความสามารถเรื่องกรรมฐาน ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 เวลาประมาณ 23 นาฬิกาที่ถ้ำสิงโต ขณะที่หลวงปู่มั่นทำสมาธิ ท่านได้รำลึกถึงท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ สิริจันโทจันทร์ ซึ่งอยู่วัดบรมนิวาส กรุงเทพมหานคร หลวงปู่มั่นได้เห็นท่านเจ้าคุณอุบาลีกำลังนั่งสมาธิพิจารณาปฏิจจสมุปบาท และทราบว่าการฝึกกรรมฐานของท่านเจ้าคุณอุบาลียังไม่สำลิดผล เนื่องจากยังติดขัดบางประการ หลวงปู่มั่นได้ทราบและเข้าใจเหตุการณ์ทุกอย่าง วันต่อมา ท่านเจ้าคุณอุบาลีได้เดินทางมาที่เขาพระงาม เป็นสถานที่ที่หลวงปู่มั่นโปรดและมาเป็นประจำ หลังจากท่านเจ้าคุณอุบาลีสนทนากับหลวงปู่มั่นพอสมควร หลวงปู่มั่นได้ถามถึงเรื่องที่ท่านเจ้าคุณอุบาลีกำลังฝึกกรรมฐานเมื่อคืนนั้น ท่านเจ้าคุณอุบาลีบอกทุกอย่างเกี่ยวกับการฝึกกรรมฐานที่ยังติดขัด และขอให้หลวงปู่มั่นช่วยชี้แจงในสิ่งที่ยังติดขัดอยู่ในการทำสมาธิ หลวงปู่มั่นได้อธิบายจนท่านเจ้าคุณอุบาลีเข้าใจ จากนั้นท่านเจ้าคุณอุบาลีกล่าวว่า ผมพยายามพิจารณาเรื่องนี้มานาน แต่ยังไม่แจ่มแจ้ง เพิ่งจะแจ่มแจ้งในเวลานี้เอง หลังจากที่ท่านเจ้าคุณอุบาลีเดินทางกลับถึงกรุงเทพมหานคร ท่านได้ประกาศความดีของหลวงปู่มั่น ให้แก่ภิกษุสามเณรทั้งหมดฟังว่า ท่านอาจารย์มั่นเป็นอาจารย์กรรมฐานที่มีความสามารถที่สุดในยุคนี้ ถ้าใครต้องการจะศึกษาธรรมปฏิบัติแล้ว จงไปศึกษากับพระอาจารย์มั่น เธอทั้งหลายจะได้ทำปฏิบัติอันลึกซึ้งจากท่าน จากนั้นบรรดาภิกษุสามเณรที่ใฝ่ในการปฏิบัติธรรมกรรมฐาน จึงได้หาโอกาสไปศึกษากับหลวงปู่มั่นเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นหลวงปู่มั่นได้รับการขอร้องจากท่านเจ้าคุณอุบาลี ให้ลงมาจำพรรษาที่กรุงเทพมหานคร หลวงปู่ได้เลือกพำนักที่วัดปทุมวนาราม หรือวัดสระปทุม เพราะมีความสงบ เหมาะแก่การสอนและบำเพ็ญสมณธรรมต่อไป
ติดตามสารคดีบูชาธรรม ตามรอยพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานี 150 ปีชาตกาลพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต